ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับจากข้อมูลล่าสุดกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนของไทยเราซึ่งผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยน่าจะทราบกันมาเป็นอย่างดีที่ล่าสุดทางกองทัพบกไทยเราครับได้ออกมาแถลงว่าในส่วนของพื้นที่ปราสาทตาควายตอนนี้เป็นฝั่งของเขมรนะครับที่ควบคุมกำลังและก็ยึดได้สำเร็จซึ่งก็เป็นพื้นที่เฉพาะในตัวปราสาทครับส่วนพื้นที่โดยรอบฝั่งของไทยเราเองยังตึงกำลังเนื่องจากมันมีสนามระเบิดเนี่ยโอ้โหล้อมปราสาทไว้หมดเลยและในพื้นที่ของไทยเราก็ยังอยู่ในที่ต่ำกว่าทำให้เสียเปรียบในเรื่องของชัยภูมิที่ตั้งแต่ว่าพี่น้องทหารไทยเนี่ยก็ทำดีที่สุดแล้วนะครับผมเชื่อว่าในตัวปราสาทเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะยึดไว้ได้แต่ว่าพื้นที่โดยรอบเราก็ครอบครองชัยภูมิที่สำคัญกว่าซึ่งทางฝั่งเขมรครับเขายึดได้ตั้งแต่วันแรกที่รบกันเลยคือเขารู้อยู่แล้วแหละว่าจะมีการปะทะอย่างแน่นอนครับก็นำกำลังนำกองทัพนำอาวุธเนี่ยขึ้นมาสนับสนุนได้ก่อนก็เลยยึดไปตั้งแต่วันแรกแต่แล้วเนี่ยในช่วงเวลาของเที่ยงคืนเองครับก็มีการปะทะกันอย่างดุเดือดทั้งไทยเราและก็กัมพูชาแต่ว่าสุดท้ายแล้วการฝ่าดงสนามทุ่นระเบิดมันจะเป็นเรื่องยากนะครับเราก็บาดเจ็บกันไปประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ นายเลยกับพื้นที่ตัวปราสาทตาควายเองโดยเรื่องนี้เป็นการแถลงจากกองทัพบกนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถยึดปราสาทได้เพราะตอนนี้นักข่าวของกัมพูชาหลายคนเนี่ยมีการลงพื้นที่ออกมายืนยันว่าทหารเขมรนั้นยังควบคุมตัวปราสาทตาควายไว้อยู่ส่วนในเรื่องของการทิ้งระเบิด เอฟ สิบหก ในพื้นที่ตาควายครับไทยเราเนี่ยไม่ได้ทิ้งระเบิดลงกลางตัวปราสาทนะครับแต่ว่าเป็นการทิ้งโดยรอบอย่างที่กองทัพแถลงแหละคือเรายึดพื้นที่โดยรอบได้ก็อย่างที่ทราบกันดีครับฝั่งไทยเราเป็นสุภาพบุรุษมากๆไม่เหมือนเขมรที่มีการวางกับระเบิดวางทุ่นระเบิดคือเราทิ้งระเบิดเนี่ยเราทิ้งกันทุกวันนะครับวันละ สองสาม เที่ยวแล้วด่านเขมรหลายนายหลายกองพันกองร้อยก็เข้าไปหลบในตัวปราสาทมันก็เลยทำให้เออเราทำอะไรไม่ได้นะครับเราจะไปบุกยึดวิ่งเข้ายึดเนี่ยมันก็คากับทุ่นระเบิดอยู่แต่สุดท้ายแล้วครับในบริเวณพื้นที่โดยรอบนั้นก็ยังมีร่างของทหารเขมรนอนเกลื่อนอย่างน่าอนาจใจพอสมควรเลยแต่ก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่ามันคือการรบมันคือสนามรบถ้าเกิดเราไม่ทำเขมรเขมรก็ทำเราและทหารไทยเราก็สละชีพไปหลายนายด้วยที่ปราสาทตาควายแล้วก็บาดเจ็บอีกหลายร้อยนายตรงพื้นที่นี้เนี่ยฝั่งของเขมรก็เหมือนจะชำนาญพื้นที่ได้ดีกว่าเราด้วยเพราะรู้เลยว่าพอมีการปะทะกันแล้วเนี่ยจะต้องไปหลบตรงไหนจะต้องเข้าไปวิ่งตรงไหนซึ่งทางฝากฝั่งของกองทัพก็ได้ออกมาแถลงแบบชัดเจนแล้วพื้นที่โดยรอบและก็พื้นที่ตามแนวชายแดนเราถือว่าสำเร็จ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดมีเวลาให้ทหารไทยอีกสักหนึ่งวันเนี่ยผมว่าน่าจะเข้ายึดตัวปราสาทได้ไม่น่ายากกับที่รอบกัดมากๆนะครับไม่ยิงกันแต่ว่าวางกับระเบิดแล้วตอนนี้เนี่ยก็เหมือนทางฝั่งของเขมรเองครับยกระดับความขัดแย้งไปสู่เวทีโลกเป็นที่เรียบร้อยโดยลากมือมือที่สามอย่างชาติมหาอำนาจเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งสหรัฐทั้งจีนซึ่งก็ต้องมาคอยดูกันนะครับว่าการเจรจาต่อรองเนี่ยไทยจะได้เปรียบหรือเปล่าเพราะว่า ตอนนี้เรายังยึดจุดอื่นได้มากพอสมควรเลยนะทำให้ฝ่ายกัมพูชาเห็นแล้วแหละว่าไทยมีศักยภาพแค่ไหนโดยเฉพาะในพื้นที่ภูมะเขือนะครับที่เรายึดได้เพิ่มรวมไปถึงช่องอันม้าที่เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญจริงๆส่วนเหตุการณ์ตามแนวชายแดนเมื่อคืนนี้นะครับก็เรียกว่าสงบเสงี่ยมแต่ว่ามีการตรวจพบการเติมกำลังของเขมรและก็เสริมความมั่นคงให้กับกองทัพอยู่ต่อเนื่องเลยนะครับในพื้นที่ตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาคือเขมรมันยังไม่ยอมนะครับมันยังจะเติมกำลังเข้าไปอีกทั้งที่พอเจรจาระหว่างแม่ทัพกันแล้วเนี่ยก็มีมติออกมาเงื่อนไขออกมาว่าห้ามเติมกำลังแต่สุดท้ายเชื่อใจไม่ได้จริงๆนะครับรวมไปถึงยังตรวจพบการใช้อากาศยานหรือว่าโดรนไร้คนขับแบบที่ว่าไม่ทราบฝ่ายนะซึ่งก็น่าจะเป็นฝั่งของเขมรนั่นแหละเพราะบินตรวจการที่ตั้งวางกำลังของฝ่ายเราในหลายพื้นที่เลยครับก็มีตลอดแนวชายแดนนะได้แก่ช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีพื้นที่ภูมะเขือสัตตโสงปราสาทโดนตวนภูผีอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษช่องจอมครับจังหวัดสุรินทร์และก็ช่องสายตะกูจังหวัดบุรีรัมย์จะเป็นโดรนใครได้ก็เป็นโดรนของฝั่งเขมรอย่างแน่นอนเพราะก่อนหน้านี้มันไม่มีแบบนี้นะครับแต่มารอบนี้เหมือนเป็นสงครามที่หาจุดยุทธศาสตร์สำคัญด้วยอีกเรื่องราวล่าสุดที่กองทัพแถลงออกมาครับก็คือการดำเนินการต่อผู้ถูกควบคุมตัวเนื่องจากกระสุนหมดในพื้นที่ช่องซัมแต่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษจำนวน ยี่สิบ นายเลยนะครับพร้อมกับอาวุธยุทโธปกรณ์กระสุนวัตถุระเบิดที่ตรวจยึดได้โดยส่วนนี้เนี่ยเป็นการคุมตัวรอบใหม่ทั้ง ยี่สิบ นายในรอบที่แล้วเนี่ยสิบแปด นายครับเสียชีวิตไปทั้งหมด สอง นายแต่รอบนี้ ยี่สิบ นายและไทยเราก็ส่งดำเนินคดีตามกฎหมายในความผิดเข้าเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาตซึ่งเราเองก็ยังเป็นสุภาพบุรุษนะครับส่งตัวทหารเขมรเนี่ยรักษาด้วยจำนวนสองนายและยังมีการประเมินอาการด้วยนะว่าจิตใจเป็นยังไงจิตใจดีอยู่ไหมเพราะอยู่สนามรบเป็นเวลานานส่วนในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์อื่นๆของเขมรที่เรายึดได้เนี่ยก็จะเก็บไว้เป็นหลักฐานและก็ส่งมอบให้กับพนักงานสอบสวนที่มีอำนาจต่อไปต่อกันที่อีกเรื่องราวนึงครับมาพูดถึงเรื่องการทูตสงครามข่าวของไทยเรากันบ้างที่ล่าสุดนั้นพี่ใหญ่ของเราในโซนเอเชียมาแล้วครับนั่นก็คือญี่ปุ่นที่ได้ออกมาจับมือกับไทยเราพร้อมกับชี้แจงสถานการณ์ตามแนวชายแดนและก็ย้ำถึงจุดสันติวิธีแล้วทางด้านเวียดนามกับญี่ปุ่นนั้นก็เข้าใจท่าทีไทยครับพร้อมกับจะหนุนแนวทางสู่สันติภาพในภูมิภาคโอ้โหงานนี้ทั้งญี่ปุ่นเวียดนามเนี่ยเป็นตัวตึงในเอเชียและก็อาเซียนด้วยซึ่งเลือกข้างชัดเจนนะครับการที่ทางการทูตเข้ามาหารือกันแบบนี้เนี่ยก็หมายความว่าเขาเลือกข้างแล้วครับไม่ที่จะไปกัมพูชาโดยเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นรายงานจากโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้บอกว่าทั้งรองนายกของเวียดนามเองและรัฐมนตรีต่างประเทศของญี่ปุ่นนายอิวายะทาเกชิได้มีการสอบถามถึงสถานการณ์ตามแนวชายแดนของไทยเราครับพร้อมกับแสดงความเข้าใจในจุดยืนของไทยและก็ยินดีที่จะสนับสนุนแนวทางแก้ปัญหาด้วยสันติวิธีหรือว่าการทูตเพื่อคลี่คลายปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วการหารือครั้งนี้ครับก็เหมือนจะเป็นการสะท้อนบทบาทเชิงรุกของไทยนะในการชี้แจงต่อนานาชาติรวมถึงแสดงให้หลายประเทศเห็นเลยทั้งเวียดนามญี่ปุ่นหรือว่าหลายต่อหลายชาติว่าไทยนั้นแก้ปัญหาด้วยความอดทนอดกลั้นบนพื้นฐานของข้อตกลงระหว่างประเทศ และก็หลักการของความเป็นเพื่อนบ้านที่ดี พร้อมกับไทยเราครับได้เชิญรัฐมนตรีการต่างประเทศของญี่ปุ่นเนี่ยมาเยือนไทยด้วยเพื่อที่จะผลักดันความร่วมมือให้เกิดผลเป็นรูปธรรมต่อไปในอนาคต ซึ่งก็ไม่ใช่เพียงแค่เวียดนามญี่ปุ่นเท่านั้นครับแต่ยังมีพม่าที่มาเยือนทัพไทยเราเหมือนกัน โดยก็เป็นผู้บัญชาการทหารอากาศของเมียนมาครับที่เข้ามาเยือนกองทัพอากาศของไทยเราเช่นเดียวกันพร้อมกับหารือและขอบคุณไทยเราที่มีการช่วยเรื่องแผ่นดินไหว มีการย้ำเหมือนกันว่าจะสนับสนุนและก็แสดงความร่วมมือด้านความมั่นคงมนุษยธรรมในภูมิภาคนี่แหละครับอันนี้ก็เป็นเรื่องทางการทูตของไทยเรานะสามชาติที่มาหลักๆเลยก็มีเวียดนามญี่ปุ่นและพม่าซึ่งทางการทูตเนี่ยถ้าเกิดว่าในช่วงที่มีสงครามในช่วงที่มีการปะทะกันแบบนี้ประเทศไหนเข้ามาฝั่งไทยก็เหมือนเป็นการเลือกข้างซึ่งทั้งสามชาติเนี่ยเลือกข้างไทยไปแล้วก็ต้องขอบคุณด้วยงานนี้เหลืออย่างเดียวกับมือที่สามที่เข้ามาเจรจาเนี่ยเหมือนจะหวังผลประโยชน์เยอะเกินไปนะครับอย่างสหรัฐเอออย่างมาเลเซียมาเลเซียเนี่ยก็มาเยือนไทยเหมือนกันนะครับแต่ว่าเดินเอียงมาเลยไม่ได้มีความเป็นกลางให้กับฝั่งไทยเราครับตั้งแต่ในเรื่องของการเจรจาหยุดยิงนะที่ภาษากายของมาเลเซียกับฮุนมาเน็ตนั้นรู้สึกเหมือนว่าจะสนิทสนมกันเป็นพิเศษซึ่งก็ไม่แปลกใจเลยที่ทางมาเลเซียเนี่ยไปเยือนฝั่งของกัมพูชาก่อนแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแต่พอมาเยือนไทยเราหน้าเคร่งเครียดกันแบบโอ้โหเหมือนจะเป็นจะตายแต่ก็ไม่เป็นไรครับเรามีสามชาติที่เรียกว่าเป็นมหาอำนาจในภูมิภาคเลยก็ว่าได้ทั้งเอเชียและก็อาเซียนน่าจะผวาไปตามๆกันแต่ในส่วนของสื่อกัมพูชาโอ้โหปล่อยข่าวลวงเยอะมากนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยบอกว่าฝั่งของไทยเราไม่อนุญาตให้ทหารกัมพูชานั้นเข้ามารักษาที่โรงพยาบาลหน้าด้านหน้าทนจริงๆครับซึ่งล่าสุดเนี่ยโรงพยาบาลสิทธิประสงค์ในจังหวัดอุบลก็ประกาศงดรับผู้ป่วยชาวกัมพูชาเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับทางฝั่งกลาโหมไทยเราครับตัดโควต้าเรียนวปอฐานกัมพูชาแล้วและก็ตัดความช่วยเหลือความร่วมมือกับกัมพูชาทั้งหมดและไทยของเราเองครับก็จะปล่อยตัวทหารกัมพูชาทั้งสิบเก้านายเนี่ยผ่านทางด่านช่องจอมซึ่งก็ถูกกดดันโดยสหรัฐอเมริกาผมดูแล้วเนี่ยสหรัฐเองก็เริ่มจะเอียงไปเหมือนกันนะครับเอียงไปเยอะมากโดยเฉพาะล่าสุดเนี่ยไม่เกรงใจไทยเราเลยครับคือมีการเจรจาเพิ่มความร่วมมือทางด้านการอาหารและก็ทางด้านการฝึกศึกษาในขณะที่กองทัพไทยของเรายังสู้กับเขมรอยู่แบบควันสนามรบยังไม่ทันจางเลยแต่ก็มีการรื้อฟื้นความสัมพันธ์ทางทหารกับกัมพูชาทันทีจะมีการร่วมฝึกอังกอร์ด้วยกันหลังจากฮุนเซนนั้นสั่งระงับไปเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ไปเลือกจีนแต่ว่ารอบนี้มาเลือกทางฝั่งของอเมริกาบ้างซึ่งก็ไม่แปลกใจนะครับเพราะว่ามารื้อฟื้นกันในยุคที่ฮุนมาเน็ตลูกของฮุนเซนนั้นเรียนจบนายร้อยจากทัพบกสหรัฐแล้วก็ขึ้นมาเป็นนายกอนาคตเนี่ยเราอาจจะเห็นสหรัฐเสริมสร้างอาวุธให้กับกองทัพกัมพูชาแล้วมาเป็นหอกข้างแคร่ไทยเราอยู่แบบนี้แต่ว่าก็ต้องรอดูท่าทีจีนด้วยนะครับจีนเขาก็น่าจะไม่ยอมแหละกับการที่สหรัฐมีบทบาทเกินหน้าเกินตาทางที่จีนเนี่ยโอ้โห support กัมพูชาทุกอย่างแต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่มีรายงานออกมาเช่นเดียวกันนะครับว่าตอนนี้ฮุนมาเน็ตเองครับมีการโพสต์ Facebook บอกว่าธนาคารของเขมรเยียวยาทหารเสียชีวิตเนี่ยจำนวน หนึ่งจุดหก แสนบาทบาดเจ็บสาหัสครับได้ไป แปดหมื่น บาดเจ็บเล็กน้อยเนี่ยได้ไป หนึ่งจุดหก หมื่นและก็ยกหนี้ให้ทั้งหมดเลยถือว่าน้อยนะกับการแลกชีวิตคนคนหนึ่งในราคาแค่ หนึ่งจุดหก แสนบาทที่เขมรนั้นให้กับกองกำลังพล และทหารของไทยเราครับก็ได้มีการบอกว่าจะพาทูตทางทหารของต่างประเทศลงพื้นที่ดูความเสียหายจากการสู้รบบ้าง แต่ว่าไม่ทำแบบเขมรนะที่พาไปช่องอานม้า ซึ่งมันอันตรายมากเพราะพื้นที่ยังมีการรบอยู่ ไทยเราก็จะเน้นสื่อสารเชิงคุณภาพ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับแต่ว่าตอนนี้ในเรื่องการข่าวในเรื่องการทูตผมว่าเราแพ้เขมรแบบยับเยินเลย เพราะเขาดึงมือที่สามเข้ามาดึงโลกเข้ามาแบบร่วมเจรจาด้วยเนี่ยมันไม่เข้าท่าเท่าไหร่นะครับในปีห้าสี่เขมรนั้นยอมขอหยุดยิงมาเจรจากับไทยเราแต่ว่าในปีนี้หาทางลงสวยเหลือเกินต้องให้คนกลางเข้ามาเจรจาเพื่อยุติการหยุดยิงนี้ก็ต้องรออัปเดตสถานการณ์ตามแนวชายแดนกันต่อไปครับหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นและในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย